เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง KARUMA XD นะครับผม แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็ได้มีกิจกรรม EXP คูณสองมานะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตพลังกันด้วยนะครับ แล้วก็สอนดันพลังไปในตัวนะครับ ว่า เลเวล ห้าสิบห้า ดันพลังอย่างไงนะครับ แบบทำไมพลังผมขึ้นไป สี่แสนนี่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่อันดับพลังกันก่อนดีกว่านะครับ พลังวันนี้นะครับผมก็จบที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ ส่วนเลเวลก็จบที่เลเวล ห้าสิบห้า นะครับผม โอเค เอาละครับ เรามาดูกันที่อันดับพลังในเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็นจานน็อตนะครับ นี่นะครับ พลัง หกแสนหกหมื่น นะครับ ส่วนอันดับสองก็เป็นแจ๊บนะครับ หกแสน เหมือนกันนะครับ อันดับสามก็เป็นห้าพยัคฆ์นะครับ เหมือนจะเป็นมอมิงนะครับผม โอเค พลัง ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ส่วนอันดับเรานะเหรอ นี่ อยู่อันดับสิบสองนะครับ โอเค ส่วนผ่านด่านนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็นจอนนี่นะครับ ส่วนเราก็อยู่ที่อันดับสิบเจ็ดนะครับ ผ่านด่าน ผมเลเวลไวนะครับ รอบนี้ผมเลยติดท็อปผ่านด่านอยู่นะครับ ตัวละครสุดแกร่งนะ ตัวละครสุดแกร่งเราอยู่ที่อันดับยี่สิบห้า เป็นทางด้านของฟูบุกินะครับ เอาเลื่อนไม่ไป เอา เอาดูไม่ได้ เอาตายแล้ว มาดูกันที่กิลนะครับ กิลเราอยู่ที่กิลอันดับสองนะครับ เป็นพลังสิบล้านนะครับผม โอเค ส่วนกิลอันดับหนึ่งก็เป็นกิลรวมพลค้นบิดของเต่าเชนะครับผม โอเคนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการเพิ่มพลังเยอะๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดู market นะครับว่าเราซื้อพลังงานไปเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ พลังงานวันที่สิบสองผมก็กดไปที่เก้าสิบสองรอบเหมือนเดิมนะครับ ยังเน้นเวลอยู่นะครับ ส่วนตัวไอ้ป่องม่วงนี่นะครับ ผมกดสองรอบเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนโซนของชำตรงนี้นะครับ ต่อสู้ ผมแนะนำให้แลกสองอันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ การ์ดทับพายกับนี่นะครับ คอนะครับ เอาไว้สุ่มของนะครับ ถ้าใครเหลือๆก็มาแลกนี่ครับ กล่องเศษนะครับ เอาไว้แบบแลกเศษตัวที่เราจะปั้น เอส เอส อาร์ ได้นะครับ แต่ว่าจะแลกอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยทำพลังได้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนกิลนะครับ ผมแนะนำให้แลกสมุดนี่ครับ แนะนำให้แลกเยอะๆเลยครับ เพราะเราใช้เยอะมาก แล้วก็มาแลกนี่นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนยีนนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว เราซื้อนี่ครับ อันนี้อย่างแรกเลยนะครับ สองอันนี้นะครับ อันนี้ด้วย พอเหลือก็มาซื้อการ์ดอัพดาวให้ครบสองใบนะครับ เอาละครับ มาดูกันที่ดวนนะครับ ส่วนดวนนะครับ แล้วแต่จะซื้อนะครับ ใครจะซื้ออะไรก็ได้นะครับ ส่วนผมจะซื้ออันนี้นะครับ ดองเก็บไว้นะครับ พอถ้าเลเวลเปิดปุ๊บ เราอัดได้เลย เรามีของพร้อมอัดทำพลังนะครับ แต่ใครจะซื้อนี่ก็ได้นะเนี่ยหีบแผ่นตรงนี้นะครับ ผมก็แนะนำเหมือนกัน เอาละครับ เรามาดูวิธีการเพิ่มพลังของผมกันดีกว่านะครับ วิธีการดันพลังให้ติด top สิบ หรือ top ยี่สิบ กันนะครับผมโอเค เอาละครับ เรามาดูวิธีการเพิ่มพลังกันนะครับ วิธีการดันพลังยังไง ให้ติด top ยี่สิบ หรือ top สิบ กันนะครับผมโอเค วิธีการดันพลังให้ติด top นะ แบบนี้นะ แบบเวลห้าสิบห้าพลังสี่แสนนะครับ โอเค ไปที่ไซตามะนะครับ อย่างแรก รูปภาพนะครับ ผมแนะนำให้ต่อแถวบนให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับแนะนำให้ต่อแถวบนนะครับ หรือว่านัดคนในกิวต่อก็ได้ครับ สมมติเราอยากต่อรูปนี้ใช่ไหมครับ นี่ เราก็นัดเพื่อนในกิวต่อรูปนี้นะครับ เราจะต่อได้ไวมากๆนะครับ โอเคนะครับ อย่างที่สองนะครับ เราไปที่ House ครับ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาที่ House แล้วนะครับ เราไปที่ figure นะครับ อย่างแรกใกล้ที่สุด figure นะครับ มันจะมีขั้นหนึ่งถึงขั้นหกแล้วนะครับ ขั้นเจ็ดเรายังเปิดไม่ได้นะครับ ต้องเลเวลหกสิบนะ ตอนนี้ก็ขั้นหกนะครับ สูงสุด ผมแนะนำให้เราอัพแบบ step นะครับ แบบเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ แบบเนี่ยครับ ดาวฝั่งซ้าย ไอ้ฝั่งขวานะครับ เห็นไหมครับแปดทับสิบ ให้เราอัพยังไงก็ได้ อัพดาวให้ขึ้นสิบทับสิบนะครับ เราจะได้พลังมานะครับ โอเค เอาละครับ เรามาต่อกันที่ห้องวิจัยนะครับ เข้าไปเลยที่ห้องวิจัยนะครับ ผมจะอัพเป็นนี่นะครับ จีนอสนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีหาก็คือนี่นะครับ เข้ามาผ่านด่านตรงนี้นะครับ โอเค ต้องตีนี่ให้ได้นะ เยอะๆ แนะนำนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เวลสิบห้าเราจะสามารถใส่คอได้สองตัวนะครับ ผมจะใส่หน้ากากหวานไปอีกตัวนึงนะ แต่ว่าเรายังไม่มีของอัพนะครับ พลังก็เลยดูน้อยๆนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนนะครับ ตอนนี้ผมก็หยุดอัพแล้วนะครับ ผมไม่อัพแล้วฝึกฝน ผมดองเห็นไหมครับ ผมจะดองของนะครับ เนี่ย ดองไว้สองร้อย สามร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็สองร้อยนะครับ ดองไว้อัพขั้นนี้นะครับ แล้วเราเวลสี่เจ็ดสี่แปดขั้นนี้จะเปิดนะ เรามาอัดขั้นนี้กันนะครับ เอาไว้กดขั้นนี้ สำหรับในเฮาส์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วิธีการเพิ่มพลังในเฮาส์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการต่อนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ตึ๊ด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 นี่นะครับ ศูนย์กลางฝึกฝน เอ้า เข้าผิด มาที่ศูนย์กลางฝึกฝนนะครับ เวลห้าสิบห้าจะเปิดตรงนี้นะครับ ฝึกสายนะครับ ให้เรามาอัพตรงนี้นะ พลังเด้งเยอะมากๆนะครับ ถ้าเราอัพเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ เราก็จะได้ตรงนี้มานะครับ เนี่ย เราจะได้ลูกแก้วนี้มาเห็นไหมครับ ที่แปดอันเนี่ย หรือข้างบนก็ได้นะครับ เราจะได้มันมานะครับ แล้วก็มาปลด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 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดพลังผมเด้งมาหลายหมื่นนะครับ มันจะสี่ห้าหมื่นได้นะครับ ตรงนี้ โอเค โอเคนะครับ สำหรับศูนย์กลางฝึกฝนก็ได้ทำการหมดไปแล้วนะครับ วิธีการเพิ่มพลังนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวละครนะครับ นี่ การใส่ของอุปกรณ์นะครับ เสื้อผ้าหรืออะไรแล้วแต่นะครับ นี่นะครับ ถ้ายิ่งเป็นของเลเวลแรๆนะครับ หรือเป็นแบบโจมตีอะไรพวกนี้ครับ พลังจะเด้งเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเน้นใส่แบบของม่วงเลยนะครับ ใครเลเวลห้าสิบแล้วก็อย่าลืมไปฟาร์มของม่วงกันได้นะครับ ถ้าใครยังฟาร์มไม่เป็นหรือว่า ผมแบบสู้แบบบอสนานจังไปดูคลิปล่าสุดผมได้นะครับ แบบ ก็ฟาร์มของม่วงไว้แล้วนะครับ คลิปล่าสุดนะ โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่สามารถเพิ่มพลังได้เยอะนะครับ การ์ดนะครับ นี่นะครับ ให้เราอัพเฉลี่ยนะ ทุกตัวนะครับ ไปหนึ่งดาวทุกตัวก่อนเห็นไหมครับ ผมจะหนึ่งดาวทุกตัวเลยนะ ดาร์กชายเป็นตัวแท้งใช่ไหมครับ ผมยังเอาไปอัพ damage ด้วงเป็นตัวแท้งผมยังเอาไปอัพ damage แล้วก็หวานเป็นตัว damage ผมก็เอาไปอัพแท้ง ผมจะเฉลี่ยอัพหนึ่งดาวทุกตัวนะครับ แล้วก็ พอมันเหลือๆครับ เราจะมาอัพตัวที่เราปั้น อย่างผมเนี่ย ผมปั้นฟูบุกิใช่ไหมครับ ผมก็จะอัพฟูบุกิไปสองดาวก่อนเลย พอเหลืออีกปุ๊บผมก็จะมาปั้นนี่นะครับ อัพ อาวุธสามดาว เอ๊ะสองดาวโซนิกนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันที่ทีมของผมกันดีกว่านะครับ การจัดทีมนะ เราจะจัดเอาโซนิกไว้ด้านหน้า อันนี้เราจัดผิดอยู่นะ มันจะมีใครมาเปลี่ยนหรือเปล่า นี่นะครับการจัดทีมผมก็จะประมาณนี้นะ เอาซอมบี้แมนไว้รับตีนนะครับ แล้วก็ดักชายไว้รับตีนเหมือนกันนะครับ มีติดไม่ย่อท้อนะ คอก็ใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะครับ เอาละครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับ ผมแนะนำให้เริ่มดองเพชรได้แล้วนะครับ เนี่ย ผมแนะนำให้เราเริ่มดองเพชรได้แล้วนะ เพราะว่า เดี๋ยวอีกราวๆสองวันหรือสามวันนี่นะครับ จะมีตั๋ว ดำเข้ามาขายแล้วนะ โอเค เราต้องแบบ ดองเพชรไว้นะครับ เอาไว้กดนี่นะครับ ตั๋วดำเดี๋ยวมันจะมีมาขายนะ ต้องซื้อให้หมด สามสิบหกใบนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับ แนะนำเลย ไม่งั้นเราจะแบบ ดองดำไม่หมดนะครับ ถ้าเราดองดำไม่ครบเกิดอะไรขึ้น เราจะอดเล่นตัว ยู อาร์ นะครับ เพื่อนๆคนอื่นที่เขาดองครบ เขาก็มีสิทธิ์ได้เล่นตัว ยู อาร์ ก่อนเรานะครับ เราจะได้เล่นช้ากว่าคนอื่น ประมาณนี้นะครับสำหรับ การดันพลังของผมนะครับ เดี๋ยวเรามานี่กันดีกว่านะครับ แบบมาลองตีคนกันสักหน่อย แบบอยากลองงัดด้วยสิ นี่คนดีคนเดิม กีกี้ของเรานะครับ ไปเลย อ้าวแล้วโทรศัพท์เหมือนจะบั๊กนะครับ ฝังสีเงาไปที่จีนัทนะครับ โอเค เกวินเขาได้เตะมาที่ฟูบุกิผม แล้วก็เกวินใจเกเรมา stun ไป โอ้โห ฟูบุกิผมโดน stun ไม่ได้ออกด้วย แล้วก็ไล่เตะมารัวๆ แบบนี้ฟูบุกิผมไม่ได้เล่นนะครับ ซอมบี้แมนติด stun เลยไม่ได้เล่นด้วยอันร้อยจากซูเปอร์ดักชายไป โอเค ด้วง โอ้โห ulti ไปสามหมื่นนะครับ ซูเปอร์ดักชายเขาบอกขอคืนหน่อยหมื่นเจ็ดนะครับ แล้วก็หวานซัดมา ปล่อยมาห้าหมัดซะด้วยแปดหมื่นโอ้โห จะบอกนะโดน stun โอเคไม่โดน stun โซนิกฝังสี่เงาไปที่ โอเคนะกับหวานนะครับ เกวินไล่เตะมานะ แล้วก็เกวินใจกิเล อุ้ยฟูบุกิผมได้ออก รอบนี้แหละเราได้ออกแล้วเพื่อน เป่าหน่อยสิ โอเคนะครับโซนิกเขาหายไป เหลือเกวินใจเกเร จะรวดอันร้อยจากซูเปอร์ดักชายไปนะครับ ได้ได้ damage มา สองหมื่นหกพัน นะครับ ต้วงตีธรรมดาไปซูเปอร์ดักชายตายนะครับ เอาละหนึ่งห้าเกวินหนึ่งห้า stun มา โอเคไม่ติด stun ด้วย แล้วก็ฟูยุไค โอเคเรียบร้อย เอาเมื่อกี้ผมผมจะพูด skill ผิดด้วย เดี๋ยวเราไปลองตีคนนึงกันดีกว่านะครับ ต้องกดแชทโลกละ นี่ห้าสิบสามเหรอ ต้องลองนะเพื่อน มีทัตสึมากิเหรอ ขอลองหน่อยเพื่อน ถ้าเขาเอาซอมบี้มันมายืนข้างหน้า อ๋อเขามีฟินิกแมน โซนิกฝังสีเงาไปที่ฟินิกแมนนะครับ ฟูยุไคกิเต็ดมานะ จังหวะนี้ โอ้โหแสนสาม แรงนะ แรง แรงอยู่นะครับ แต่ไม่แรงเท่าฟูบุกิผมหรอกห้าแสนสองโอ้โห ติดไม่ย่อท้อเลยรอดนะครับ โอเคหายทั้งทีม จะเอาอะไรมารอดจากพายุคลั่ง เอาละครับสำหรับการดันพลังวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ